สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นตอนที่ห้านะครับ ครูนทีไพบูลย์นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เรื่องคำสรรพนามนะครับคราวที่แล้วเราดูเกี่ยวกับบุรุษสรรพนามที่มีบุรุษหนึ่ง สอง สามแล้ววันนี้มาดูที่คำสรรพนามชี้เฉพาะนะครับคำสรรพนามชี้เฉพาะเนี่ยใช้แทนคำนามเพื่อบอกระยะให้รู้ว่าใกล้หรือไกล เช่นนี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนี่คือพ่อแม่ของฉัน นี่คือระยะใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆกัน นั่นคือพระปรางสามยอดความระยะห่างก็เพิ่มขึ้น หรือว่าโน่นคือพระธาตุพนมนะครับ พระธาตุพนมก็ระยะไป พอจะทราบไหมครับ พระปรางสามยอดจังหวัดอะไร แล้วก็พระธาตุพนมจังหวัดอะไรพอจะทราบนะครับ พระปรางสามยอดอยู่ในจังหวัดลพบุรี จะมีลิงเยอะแยะดูในภาพนะครับ ลิงเยอะแยะเลย ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็พระธาตุพนมก็คือจังหวัดนครพนม แล้วก็ตรงพระธาตุพนมเนี่ยเป็นตราประจำจังหวัดของจังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับ นี่นะครับใช้แทนคำนามที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดที่สุด นั่นใช้แทนคำนามที่อยู่ห่างออกไปจากตัวผู้พูดไม่มากนัก และโน่นใช้แทนคำนามที่อยู่ไกลจากตัวของผู้พูดออกไปอีกครับ ต่อไปครับคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเนี่ยนะครับใช้แทนคำนามที่ไม่กำหนดแน่นอนว่าหมายถึงผู้ใดอะไรสิ่งใดหรือสถานที่ไหนเช่นใครอะไรไหน คุณแม่ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้น ใครๆก็ดีใจที่เธอไปทัศนศึกษากับพวกเราได้ ข้อสังเกตนะครับคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเนี่ยเป็นประโยคที่ไม่ต้องการคำตอบ แต่ถ้ามันต้องการคำตอบเมื่อไหร่ปุ๊บ เช่นคุณแม่ทำอะไรมันจะกลายเป็นสรรพนามอย่างอื่นซึ่งจะดูในบทต่อไปนะครับเอาสังเกตนะครับคำสรรพนามไม่เฉพาะไม่ต้องการคำตอบ ต่อไปครับคำสรรพนามถามนะครับคำสรรพนามถามเนี่ยใช้คำเดียวกับคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะก็คือใช้คำว่าใครอะไรไหนแต่เวลาใช้แทนคำนามในประโยคถามหรือแสดงความสงสัยเนี่ยเขาจะต้องการคำตอบซึ่งแตกต่างนะครับแตกต่างกับเมื่อกี้นะครับสรรพนามไม่ชี้เฉพาะไม่ต้องการคำตอบแต่สรรพนามใช้ถามเนี่ยต้องการคำตอบเช่นเธอจะซื้อเสื้อผ้าชุดไหนใครเคาะประตูเป็นต้น ต่อไปนะครับคำสรรพนามแยกฝ่าย คำสรรพนามแยกฝ่ายเนี่ยใช้แทนคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามที่อยู่ข้างหน้าเพื่อแสดงว่ามีหลายฝ่ายหลายส่วน แต่ละฝ่ายแต่ละส่วนแยกกันทำกริยาใดกริยาหนึ่งหรือมากกว่า มีสามคำได้แก่บ้างต่างกันนะครับจำง่ายๆบ้างต่างกัน ตัวอย่างนะครับพสกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตลอดไป ครับกันเป็นคำสรรพนามบอกการรวมพวกแทนคำว่าชาวไทย ตัวอย่างนะครับนักเรียนต่างทบทวนความรู้เพื่อเตรียมสอบ วันหยุดสมาชิกในครอบครัวบ้างก็ดูแลต้นไม้ที่ปลูกไว้บ้างก็อ่านหนังสือ ครับ อันนี้คือชนิดของคำสรรพนามทั้งห้าชนิดนะครับแล้วเดี๋ยว ครั้งต่อไปเรามาพบต่อกันนะครับผม